ส่วนนี้คือการสาธิตวิธีการทำงานนะครับ และก็การทดสอบนะครับ เครื่องส่งไฟฟ้าไร้สายแบบจำลองนะครับ โดยที่สามารถที่จะวัดกระแสนะครับ แรงดัน k วัตต์ฮาวนะครับ หรือ energy และความถี่ที่ทำหน้าที่ในการส่งออกไปได้นะครับสำหรับวงจรของเรานะครับก็จะแบ่งเป็นนะครับ2ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับสำหรับส่วนแรกนะครับ ก็คือส่วนของภาคส่ง กำลังไฟฟ้าไร้สายครับ ส่วนภาคที่ 2 ก็คือผ่านของส่วนของ controller นะครับสำหรับส่วนแรกนะครับภาคส่งก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของสายอากาศนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของขดลวดทองแดงนะครับ ที่จะทำหน้าที่ในการปล่อยคลื่นออกไปสู่ภายนอกนะครับ ไปหานะครับตัวรับสัญญาณนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ขดลวดที่พันกันนะครับ รอบที่เป็นก้นหอยนะครับ ซึ่งจะมีค่าเหนี่ยวนำอยู่ที่ประมาณ 68 ไมโครเฮนรี่นะครับ ในส่วนของวงจรนะครับ มันก็จะต่ออนุกรมกับนะครับในส่วนของตัว C นะครับ ซึ่งเป็น C ตัวสีแดงๆตัวนี้ครับ ค่าอยู่ที่ประมาณ 1 ไมโครฟารัด 650 โวลต์นะครับ ต่ออนุกรมกัน 4 ตัวก็จะได้เป็นนะครับ 0.25 ไมโครฟารัดนะครับ แต่ว่ามันมีทั้งหมด 2 แถวก็จะกลายเป็น 0.5 ไมโครฟารัดนะครับ ซึ่ง 0.5 ไมโครฟารัดต่ออนุกรมกับค่า L 68 ไมโครเฮนรี่นะครับ มันก็จะได้ค่าความถี่ resonance อยู่ที่ประมาณ 150K นะครับ ก็คือ F ตัวนี้นะครับ 150K สำหรับในส่วนของตัว C นะครับ ก็จะใส่หรือว่าต่อที่เป็น series resonance ครับ กับตัวภาคส่ง ซึ่งเป็นภาคส่งตัวนี้นะครับ สามารถที่จะรับแรงดันได้ตั้งแต่ 6 โวลต์นะครับ จนถึง 40 โวลต์นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าแรงดันที่เราใส่นะครับเข้าไปมากเท่าไหร่นะครับ อัตราการส่งหรือว่าระยะการส่งก็จะยิ่งไกลมากขึ้นเท่านั้นนะครับสำหรับภาคส่งของเรานะครับ เราใช้ MOSFET ขนาด 2 ตัวนะครับ เป็นระบบ Full Half Bridge Converter นะครับ เบอร์ IRF 640 นะครับ เป็นภาคขับกำลังนะครับ ต่อกันแบบ push pull นะครับ ในรูปลักษณะของ Half Bridge นะครับ โดยมีตัว C 2 ตัวค่า 200 ไมโครฟารัด 350 โวลต์นะครับทำหน้าที่ในการฟิลเตอร์ให้แรงดันเกิดการเรียบนะครับสำหรับแรงดันนะครับของเราจะแยกออกมา 2 ชุดนะครับ ชุดแรกก็คือชุดของไฟสูงนะครับ ที่จะจ่ายให้กับตัว power นะครับ กับชุดที่ 2 คือชุดของไฟต่ำก็คือในส่วนของพวก Arduino ต่างๆ 5 โวลต์นะครับ แล้วก็ 12 โวลต์ในส่วนของภาค oscillator นะครับ ภาค oscillator นะครับทำหน้าที่ในการกำเนิดพันนะครับ หรือว่ากำเนิด square wave ที่เป็นลักษณะต่างเฟสกันอยู่ที่ประมาณ 180 องศานะครับ โดยมีความถี่การ oscillate อยู่ที่ประมาณ 150 kHz นะครับ ส่งผ่านนะครับ ซึ่งตัว oscillator เนี่ยใช้ SG 3525 นะครับ ส่งผ่านเข้าสู่ตัว gate driver ของตัว MOSFET เบอร์ IR นะครับ 1220 นะครับทำหน้าที่ในการ split phase นะครับ หรือว่าแยกเฟส เพื่อทำหน้าที่ให้เฟสแต่ละเฟสนั้นเหลื่อมกันอยู่ที่ประมาณ 10 microsec นะครับ หรือว่า dead time 10 microsec เพื่อไม่ให้ตัว MOSFET เกิดการระเบิดนะครับ เมื่อเกิดการขับขึ้นนะครับ สำหรับหลักการนะครับ คือการส่งไฟฟ้าไร้สายเนี่ยต้องอาศัยหลักการกระแสไฟฟ้าและแรงดันนะครับ ที่มีลักษณะของภาวะของวงจร resonance นะครับ เมื่อเกิดภาวะ resonance ปุ๊บนะครับ มันก็ทำให้เกิดการ radiate ขึ้นของคลื่นนะครับ คลื่นไฟฟ้าอย่างเช่น 150K เนี่ยก็จะถูก radiate หรือว่าถูกส่งออกไปนะครับ ซึ่งการใช้งานนะครับ แล้วแต่โหลดด้วยว่าโหลดของเรานะครับ จะกินกระแสมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งยิ่งถ้าเกิดว่าโหลดเรากินกระแสมากอย่างเช่นหลอดไฟ อันนี้เป็นหลอดไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างกินกระแสนะครับ อัตราการส่งก็จะลดลง หรือแรงดัน Input นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 6.3 6.4 โวลต์นะครับ หรือว่าแรงดันลดลงนะถ้าเกิดลดลงนะไฟก็จะลดลงด้วยนะครับประมาณนี้แต่เนื่องจากว่าดูนะครับกระแสมันกินอยู่เกือบ2 แอมป์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2.8 แอมป์ถึง 1.8 แอมป์นะครับตัวนี้ก็จะกินกระแสเข้าไปซึ่งส่วนของการวัดกระแสนะครับก็จะวัดกระแสในส่วนของภาคส่งนะครับในส่วนของภาคส่งเนี่ยว่ากินกระแสเท่าไหร่นะครับก็จะมีทั้งกระแสนะครับแรงดันของภาคส่งว่ากินเท่าไหร่นะครับอันนี้วัดได้สูงสุดประมาณ50โวลต์นะครับแต่ตัวนี้รับได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ40โวลต์นะครับแล้วก็ค่าของความถี่นะครับซึ่งความถี่ตัวนี้ก็คือจะเป็นความถี่ของตัว oscillator นะครับตัวนี้ก็คือ SG3525 ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับความถี่นะครับเราไม่สามารถปรับได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าเราจะอาศัยนะครับการขับของตัว microcontroller ตัวนี้นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการกำเนิดความถี่แล้วป้อนให้เข้าสู่ SG ตัวนี้เพื่อทำการ drive IR 2110 ต่อไปนะครับตรงส่วนนี้ครับมีอะไรสงสัยไหมครับ <laughs> มีสงสัยไหม รู้สึกจะไม่มีโอเคครับ ครับผมอันนี้ไม่ได้มีสคริปต์เลยนะสดๆครับผม แต่ว่าตรงนี้ต้องระวังนิดนึงครับถ้าเกิดยิ่งใช้ไฟสูงตัวนี้มันจะร้อนทีนี้ถ้ามันร้อนปุ๊บผมก็เลยจากตัวนี้ที่ส่งเป็นตู้แล้วก็คอยความถี่ใช่ไหมแต่ว่ามันคือพอลองไปสักพักหนึ่งอ่ะคือก่อนผมจะส่งงานเนี่ยผมจะลองไว้ประมาณ24ชั่วโมงทีนี้พอตื่นขึ้นมาปุ๊บพังเลยเพราะว่ามันอบอยู่ข้างในไม่มีการระบาย
ใช่
แล้วก็2ก็คือขดลวดความถี่ถ้าเกิดถี่มากเกินไปเนี่ยมันจะดึงกระแสเยอะเกินไปฉะนั้นเนี่ยก็เลยปรับขดลวดให้มันใหญ่ขึ้นเพราะว่ายิ่งถ้าเกิดขดลวดเป็นอย่างนี้นะคือขดลวดเส้นมันเล็กมากพอมันเล็กมากมันร้อนมันก็จะไหม้พอมันไหม้ปุ๊บมันก็จะช็อตข้ามขดพอช็อตข้ามขดมันปุ๊บค่า resonance อะไรมันจะเปลี่ยนหมด MOSFET รับไม่ได้ก็ MOSFET ก็จะระเบิดฉะนั้นเนี่ยก็เลยปรับปรุงแต่ว่าวงจรที่ไม่เปลี่ยนก็คือวงจร oscillator วงจรพวกนี้ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ขดลวดกับเปิดฝาข้างออกแค่นั้นเอง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะ ไปติดกับโครงจริงๆเนี่ย อาจจะต้องมีพัดลมระบายความร้อนที่มันตัวใหญ่มากแล้วก็กินไฟ220โวลต์ซึ่งมันก็ต้องต่อวงจรเพิ่มขึ้นมาอีกทีนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดนานๆเนี่ยมันจะร้อนมากเพราะว่า
อ่า
มันต้องระบายความร้อนเยอะเพราะความถี่มันสูงอ่ะ ประมาณนั้นฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าก็คือทุบกล่องออกเลยแล้วก็ทำขดลวดใหม่แต่วงจรอะไรพวกนี้เหมือนเดิมหมดก็คือวงจรตามเนี้ยตามที่ส่งไป
ครับ
นะครับประมาณนั้นเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดส่งตัวนั้นไปยังไงเราก็ต้องกลับมาหาผมอยู่ดีเพราะมันพัง ครับก็เลยเปลี่ยนไปทีเดียวเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าตรงตัวนั้นก็เทสหลายรอบเหมือนกันครับก็ไม่ผ่าน ครับยังใส่ไหมครับ ลืมบอกไปนะก็ตัว IC ทำหน้าที่วัดกระแสนะเป็นIRS 712นะครับตัวนี้ทำหน้าที่ในการวัดกระแส เป็นวัดได้ทั้ง DC แล้วก็ AC ครับสัญญาณขาออกจะเป็นขาอนาล็อกป้อนเข้าสู่ตัว Arduino นะพอร์ต A0 ส่วนแรงดันก็จะเป็นพอร์ต A1 นะครับตรงส่วนนี้ แรงดันก็คือแรงดันที่จ่ายไฟครับตัวนี้ครับอยู่ได้ระหว่าง 12 ถึง 40 โวลต์ยิ่งถ้าจ่ายมากเท่าไหร่ระยะตรงนี้ยิ่งไกลมากขึ้น แต่นี่คือว่า supply ของผมเนี่ยมันขับได้ประมาณแค่ 12 โวลต์นะครับระยะมันก็ได้ประมาณนี้ หรือถ้าเกิดเราไปใช้โหลดที่กินกระแสต่ำอย่างเช่นพวก LED อะไรพวกนี้ก็จะได้ไกลอันนี้ขึ้นอยู่กับแรงดันขาเข้าแล้วก็โหลดกินกระแสได้มากน้อยแค่ไหน ครับ
อืม
ครับผมมีอะไรสงสัยไหมครับ
งั้นไอตัวถ้าเกิดต่ออย่างนี้ต้องมีหม้อแปลงเพิ่มมาอีกตัวนึงเลย
ไม่ได้ใช้หม้อแปลงครับใช้ switching เลยหม้อแปลงเอาไม่อยู่ครับละลายก็คือมันจะกินกระแสค่อนข้างเยอะมันกินมากกว่า2แอมป์ ครับเป็น switching ตัวใหญ่ ทีหนึ่ง ครับอาจจะติดข้างๆหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าแนะนำให้แยกออกไปเพราะว่าคือ switching หรือ supply อยู่อีกที่หนึ่ง ทำไมก็คือคำถามว่าทำไมผมไม่ทำอะไรว่า supply รวมอยู่ข้างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเครื่องพวกนี้มันจะไปกวน supply ไงแล้ว supply มีสัญญาณรบกวนพอสัญญาณรบกวนปล่อยเข้ามาหาไอ้ตัวนี้มันก็กวนไปกวนมาอย่างนั้นนะครับมันก็พังไปเลยครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคือ switching supply เนี่ยก็คือสมมติถ้าเราไปทำกล่องจริงติดพัดลมระบายความร้อนอะไรเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็แยก supply ออกมาอีกทีหนึ่งก็ต่อสายออกมาถึงจะได้ครับไม่งั้นมันจะกวนกัน ครับ
อันนี้ยังไฟใช้ไฟ220ไม่ได้ใช่ไหมพี่
ไฟ 220 ได้ไหมก็คือต้องแปลงจาก 220 ออกมาเป็น 40 ก่อน ครับ ถ้าเกิดว่าใช้ 220 นี่มันต้องเปลี่ยน C ให้มันตัวขนาดใหญ่ขึ้น ครับ ครับมีแรงใส่ไหมครับ ไม่มี
ไม่มี
โอเคไม่รู้โอเคครับเดี๋ยว ไปลองได้ก็ได้
ถามละมึน
ครับก็ประมาณนี้ครับอธิบายได้ไม่ต้องใช้สคริปต์ยาวเลยนะครับ
นี่เราต้องยืม supply จานตอนทดลอง
ใช่ครับประมาณนั้น
แล้วถ้าเขาให้เราทำเป็นกล่องอะ เรา ต้องเพิ่ม
ถ้าเป็นกล่องก็ปิดฝาข้างก็ได้ครับแล้วใส่ลมระบายความร้อน 220 โวลต์เลยครับเนี่ยร้อน พวกซีพวกนี้แต่ว่าอย่าไปจับตอนที่มันทำงานอยู่แล้วกันเนี่ยร้อนลองอังมือลองดูก็ได้ครับร้อน
ครับ
แต่ที่ผมว่าทำไมผมไม่ใส่พัดลมเพราะว่าทั้งพัดลมอะไรเนี่ยคือ คลื่นความถี่จากพัดลมเนี่ยเวลามันหมุนเนี่ยครับพวกแปรงถ่านอะไรมันเสียดสีกันนะมันก็จะเกิดคลื่นระบายความร้อนเหมือนคลื่นรบกวนเหมือนกันไง มันก็กวนไปกวนมาครับมันก็เลยจะเกิดปัญหาได้เนี่ยครับร้อนอังดูร้อน
ไอ้ตัวนี้ก็ จำไว้แล้วกันถ้าเขาถามว่าทำไมไม่ใส่กล่อง เราก็
ถ้าใส่ก็ใส่แบบไม่ต้องปิดหมดอะถ้าเปิดข้างบนไว้พี่
ก็ฉลุรูเปิดข้างบนก็ได้หรือฉลุ
ไว้ข้างบนแล้วก็ฉลุรู
ครับอย่างนี้ก็ได้ครับ ครับงั้นก็น่าจะโอเคนะครับ
ครับ
จากนั้นผมปิดแล้วกันเนาะงั้น
ครับ
แล้วอันนี้ก็เป็นแบบนี้นะ
นี่เป็นอย่างนี้ภาครับคืออย่างนี้
เดี๋ยวก่อน
นี่คือภาครับป่ะพี่
ใช่ครับภาครับเราจะไปทำขดลวดขึ้นมาเองก็ได้แต่ว่าใช้ตัวนี้
อ่า
เพราะว่าต้องเป็นรมดำครับก็คือไม่ใช่มันขึ้นเขม่านะไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิดผมรมดำมันเอง
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดไปถูเนี่ยไฟดูดเฉย
นี่เหมือนแบบกันไปส่วนหนึ่งนะครับ
ๆนั่นแหละการช็อตนะครับประมาณนั้น เนี่ยลองจับดูครับร้อนร้อนมาก มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วมันร้อน ครับผมโอเค
ไงเขาส่งจะทำไมไหมภาครับ
โอเค
เอาละเป็นขดลวดอะไรก็ได้ครับแต่ว่าขอถ้าเกิดจะให้รับให้ดีนี่ขนาดก็ประมาณเท่านี้ขดก็พัน เท่าเดิม หรือพันมากรอบกว่าก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดมากรอบกว่าขดลวดต้องเส้นเล็กกว่าเพราะว่ามันจะหลักการของหม้อแปลงครับ VN 1ส่วน VN 2เท่ากับ V 1ส่วน V 2ครับประมาณ โอเคไหมครับ
ครับ
อันนี้จะไม่ใช่น็อตยึดเพราะว่าต้องใช้ cable tie ถ้าน็อตยึดอะน็อตจะขาดเพราะว่ามันเกิดแรงแม่เหล็กเราไปเหนี่ยวนำโลหะแล้วมันจะโลหะมันจะร้อนตามไอ้พวกเนี้ยมันหลักการเนี่ยครับพวกกระทะไฟฟ้ากระทะ MK อะไรพวกเนี้ยใช้สนามแม่เหล็กหมดแต่พวกนั้นมันจะแรงกว่าเฉยๆ โอเคครับ ข้ามนี้ครับ เดี๋ยว stop ก่อนก็ได้ครับ